ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะเป็นยังไงครับผมเนาะสำหรับ แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ สูตรพ่อเสริฐครับผมเขา ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ12เนาะเลขความฝัน แล้วก็ตรงกับเลขไขว้เพิ่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่รอช้าครับผมเนาะปล่อยต่องวดมาแล้วพี่น้อง มีตัวใดแน่พอจะฟันตัวใดต่องวด จะพลาดครับผมไปเบิ่งนำกันไปฟังนำกันเบิ่งคลิปให้จบแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งสูตรพ่อเสริฐครับผม
ต้องเรียนจริงก่อนเด้อ
เลขวิ่งนะคะพ่อเสริฐเอาหนูนี้มาจดที่หนูหนิง หนูหนิงพาไปนั่งตรงนู้นก็ได้หนูหนิงเอาจดชื่อกับพ่อเสริฐเนี่ย
หลังจากเขานะครับเด้อพี่น้องเด้อสูตรของพ่อเสริฐครับผมเนาะเขาเต็มๆ12ได้อพี่น้องเด้อ
หลังจากเขา พ่อเสริฐเอาหน้านี้เลยนะ พ่อเสริฐเขียนชื่อเพื่อนด้วย
เพิ่นก็สิปล่อยต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยต่องวด ค่ะ
วันที่ 1เนาะ
วันที่1 มิถุนา
ครับผม
จากพ่อเสริฐบ้างไหมครับพ่อ
วันที่ 1 มิถุนา ประเดิมที่เปิด สำนัก พ่อเสริฐไห้วิ่งเข้ากับ3คือเขา
วิ่ง 9 กับ 3เนาะ
โอ้
ครับผมแล้วตีกรอบที่เรียกไว้ที่เลขกรอบที่สำคัญที่สุดเลขไฟสำคัญที่สุด
ค่ะ เอ๊ะไข่
ตีกรอบที่เรียกไว้ที่ช่องนะ
นี่แบบนี้ลุงนี้นี่แบบนี้
ช่องหน้า ข้างบน58ข้างล่าง93
58 58
ครับผม58ข้างล่าง93
ข้างล่าง93ค่ะ
ช่องที่2ข้างบน30ข้างล่าง93เหมือนกัน
อืม ค่ะก็
กรอบที่3ข้างบน85ข้างล่าง03
จ้าพ่อ
กรอบที่4ข้างบน67ข้างล่าง23
อืม
จ้า
ไอ FC จับตามองที่กรอบที่2 จับกรอบที่ 1ไอจับตามองกรอบที่2กับกรอบที่1กรอบที่2นี่เด่นรู้สึกว่าจะเด่นตลอดเลยเพราะว่าเลขไล่เลขเล่าเลขห้าน้อยกรอบที่ 2นี่ตัวสำคัญเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าหากว่าเลขจะมากงวดหน้าถ้าจะมาเบิ่นก็คือ33กับ66
ครับ 33กับ66แล้วพอแล้ว
แต่พอเตือนนี่วิ่ง3ให้นี่ ขึ้นว่า30ล่ะ วัดไปก่อนแล้วมันก็คือว่า30ล่ะเลขอ่ะ เอามา 93กับ30นั่นนี่เลย
เอ้า แนวทางวันที่1นี่ป่ะพ่อ30
ครับผมวันที่1 นี่นะครับ1
อืม
มิถุนายนเท่านี้ล่ะ ไอ้เล่นไอ้ FC คนเล่นที่กรอบที่2นี่แหละที่ว่า 30 93นี่แหละนี่แหละเลข 3ตัวนี่แหละตัวเขาเพิ่มว่า3ตัวครับเนี่ย
จ้ะ อืม
จับตามองเลย บาทที่นี่เลขคู่มันบาทที่นี่คู่ของมันบาทที่นี่
อืม
คู่มันนี่มีอยู่06
06
18
ยังกับพ่อ
06 18
เออ 18
93
93
94
อืม
ไป
อ่า
94แล้วก็ตัวท้ายก็คือ48
อืม48
ครับผมไอ้ตอนนี้ ไอ้เพ่งเร่งไปที่กรอบที่สองอ่ะนะ ที่ว่ากรอบที่สองนี่มันใจก็มูเพราะว่า ตามที่เฮ็ดมานี่สูตรตัวนี้นี่ เฮ็ดมานี่ถ้าเฉพาะเลขต่างประเทศก็เป็นเดือนกว่าแล้วนี่พูดถึงว่ากรอบสอง กรอบสองกรอบสามที่ตลอดแต่บัดนี้เลขมันมาหน่อยตัวมันกินเห็นง่ายบัดนี้
อืม จ้า
สังเกตเลขตัวเด่นสุดที่ปล่อยมาเดี๋ยวนี้มีแต่สามยืนเป๊ะเป๊ะเป๊ะสาม
อืม
แล้วรองลงมาอีกขนาดจะเป็น9กับ0แต่ว่าพอเสือที่เอา3กับ9คือเขา
ค่ะ
เลขวิ่ง สาย FC คนอยากดึงไปวิ่งก็คือดึง3กับ9คือเก่านั่นแหละคือเราบ่รอดจะได้ก็บ่รอดงวดหน้าเพราะว่าพ่อเสือที่เปิดสำนักแล้ว
3 กับ 9นะพ่อเด่นเด่น อ่าต่องวดมา
แม่นครับ ครับผม
พี่จะได้
พ่อเสือก็บอกแล้วว่าให้ระวังปากพ่อเสือก่อนได้ว่าให้ระวังปากพ่อเสือบอกว่าตำรวจมาเฮียไม่จับลูกไปจับลูกเรียกว่าจับพ่อเสือดิจับลูก
อืม อ่า จับลูก
ลูกเกิดมาที่สองอ่ะ
ค่ะ
อยู่ในกรอบมีอยู่แล้วเลข2112มีอยู่แล้วแต่เขาพวกเขาก็ของเขามา
มี 1 2 2 อ่า
อืม
เอาที่นี่แหละจับคู่
ยังไง
จับคู่ไว้ให้นี่แอดกระทวน นี่06บอกว่า
ไอ้ที่จับคู่นี่คือเลขคู่ของมันซื่อเดี๋ยว
อ่า
โค้งที่สองโค้งสามคอยเตือนที่วิเคราะห์ไปไหมแต่ว่าที่นี่ให้จับตามเอาในกรอบ
เออ
ที่สองก่อนตอนนี้
เออเอา
คือเก้าสามนั่นแหละครับสามสองนั่นแหละครับ
อ
มันจะมี
เอื
ม
อยู่เลขสามตัวคือถ้าเป็นเลขสามตัวนี่ก็คือ
้ยกรอบ ให้เร่งไปที่กรอบที่สอง
เก้าสาม
อ่า
เอาเลขสามตัวไปคู่นึงก่อน093ก่อน
โอ้พลังงานแบตจะหมด
093
093
093ไปก่อนเนาะค่ะเนาะต่องวด
วิ่งเก้าวิ่งสามเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าสามก่อนเลย
จ้า
ไอ้ตองว่าได้
ครับผม
เอาปอดเสือเท่าเลยค่ะพี่น้อง FC
เอา หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกแล้ววันเขากลับไปรุ่นห้าน้อยต่อบาทที่นี่
โอ
เอฟ้ซีที่ตาม ห้าน้อยอยู่ที่ก็กสิบไปละมือนี่
อ่ะ ค่ะ
ข้างล่างพัฒนามือแรกนี่ช่วงด้านเลย
เอาจวดจากกันได้พี่น้อง FC นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง
คำแก้วพาเพื่อนจ้า
หนูนิงพาเพื่อนจ้า
เกียบ165 Channel สะอ่อนอีสานผ้าแห้งเนาะค่ะเนาะ
ผม จะเริ่มมาไอ้ บอก FC คนในวันนี้ทางต่างประเทศนี่
ค่ะ
ไอ้ คนไปต้องขับแก้ผ้าเปิ้ลแน่มันน่ะเรตติ้งมันหลาย
อ่า โอ้
สนับสนุนกันแน่ FC มันหลายน่ะ
อ่า โอ้เป็นยังสั่นเนาะพ่อ จ้า เอายินดีนำด้วยพ่อเด้อเฮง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 เดี๋ยวมีจะได้เจอกันอยู่นะพ่อเนาะไวๆนี้
ครับผมครับผมครับผม
ค่ะสำหรับแนวทางต่องวดพ่อเสริฐเด้อค่ะเด้อเด่น3กับ9นะคะ แม่นบ่มาเอง
ครับผม
ที่เนี่ย
390ครับเนาะ
390
90 30
093
เดี๋ยวได้มีโอกาสไปหาพ่อเสริฐเดี๋ยวค่อยไปเพิ่นอธิบายให้ฟังอีกเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
39 อ่า อ่า อันนี้คือปล่อยตองวดเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ อ่า
อืม
เอาพ่อสวัสดีนะพ่อเด้อ
สวัสดีจ้า
ครับผม
ครับอันนี้ก็คือ พ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะเพิ่น เดี๋ยวแอดติดต่องวดมาแล้วพี่น้อง FC
อืม
พิจารณาก่อนหมู่เลย หลังจาก1 2แตกบึ้มแล้วไหมเนาะ
ครับผม ให้มาก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ
เอา ค่ะ
เลขวิ่งพ่อเสริฐครับผมเนาะก็มีจับคู่ให้ขั้นเป่าก็3366ตามที่เห็นเนาะแล้วก็06 18
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
93
93 94แล้วก็48เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเอาเข่ง
อืม ค่ะ
เลขมัก
ๆโอ้เลขเพิ่นมักส่วนตัว
ค่ะ
3039
อืม
แล้วก็เน้น093
อืม
พิจารณาเบิ่งให้ต่องวดมาพี่น้องเด้อเพราะว่าก็ เป็นเลขสูตรเนาะออกปั๊บคำนวณปุ๊บเลยพี่น้องเด้อ
แม่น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 
เดี๋ยวเพิ่นสิมาตัดให้ดอกพี่น้องเพิ่นสิมาแจกแจงรายละเอียดแล้วจังพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นวางซั่นล่ะเพิ่นว่าเข้าแท้สำหรับงวดนี้พี่น้อง
อ่า อ่า เอา ค่ะค่ะ จ้า
ค่ะ
เข้าต่องวดเนาะ ฝากไว้ครับ แนวทางพ่อเสริฐครับผมเนาะ093หาไว้ก่อนไข่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิอ่านก่อนเนาะพี่น้องฝากไว้ฝากไว้ครับผมเนาะขอให้มีโชคมีชัย ในวันที่1เด้อพี่น้องอันนี้เป็นงวดวันที่ 1เนาะเพิ่งออกไปยกๆพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันที่1เจอกันไหม เพิ่นสิสรุปให้ดอกเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นสิสรุปให้ดอก เพราะว่าเพิ่นก็สิ มีแนวทางฝากมาเข่งๆ
อืม
เน้นๆกระชับเข้ามาอีกสำหรับพ่อเสริฐเนาะ
ค่ะ
คุยบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องฝันดีฝันแม่นคักหลายว่าซั่นเด้ ลูกชายเพิ่นเกิดวันที่12ถูกจับ เขา ตรงกับเลขสูตรไขว้เพิ่นพร้อม เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไดเนาะฝากไว้ฝากไว้สำหรับแนวทางพ่อเสริฐครับผม093พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ ตามนั้นครับผมเนาะสำหรับแนวทางฮานอย เลข ต่างประเทศกะ จังรอติดตามไปนำกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพิ่นสิให้มา ตลอดส่งมาตลอดล่ะพี่น้องเพิ่นสิส่งมาให้ตลอดสิลงให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกมื้อเนาะคันมื้อใดเพิ่นออกมีการออก แนวทางต่างประเทศก็ส่งมาให้ซุมื้อล่ะพี่น้องเด้อฝากไว้ เนาะตามนั้นครับผมเนาะขอมีโชคมีชัยเหมือนกันเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ